สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มารับชม การทำ น้ำยายางดำนะครับ มาดูวิธีการทำครับ ของที่ใช้ก็จะมีน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฝากิ๊บล็อกนะครับ เราใช้ไม่หมดนะครับ เหลือไว้ใช้ประโยชน์ต่อได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นขวดฟอกกี้นะครับ ซึ่งเอามาใส่ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ต่อไปก็จะเป็น น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องนี่ ต้องใช้ของใหม่นะครับ น้ำมันเครื่องที่ใช้แล้วใช้ไม่ได้นะครับ นี่ครับ เราจะเจาะ เทลงไปนะครับ จำนวนสองฝาครับ นี่ครับหนึ่งฝาครับ สองฝาครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ แล้วก็เขย่า ให้เข้ากันนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเราไปทดลอง การใช้กันครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ เขย่าอีกครั้งนะครับ ให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ฉีดไปครับ ใช้ฟองน้ำถูไปด้วยนะครับ ถูให้ทั่วครับ ทิ้งไว้สักประมาณห้านาทีนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันครับ นี่ครับ ข้างซ้ายนี่จะเงา ดำเลยนะครับ เงาก็ไม่เงามากนะครับ แต่ว่าดำนะครับ ดำเห็นได้ชัดนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช้งานได้ดีนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ผสมกับน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องใหม่นะ ก็ดูดีนะครับ ชอบตรงที่ไม่เหนียวนะครับ จบกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ